สวัสดีครับเด็กๆเรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในรูปแบบออนไลน์ ก่อนที่โรงเรียนจะเปิด กับกิจกรรมกลางแจ้งของมาสเตอร์โน้ตนะครับ วันนี้ มาสเตอร์ก็จะมาทบทวน แบบฝึกที่เด็กๆเคยฝึกไป เด็กๆจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง มีหลายอย่างเลยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มาสเตอร์จะมา ทบทวนให้เด็กๆแล้วก็ฝึกไปพร้อมๆกับมาสเตอร์เลย ได้ไหมครับ ได้งั้นเด็กๆยืนขึ้นแล้วก็ ทำแบบฝึกไปพร้อมกับมาสเตอร์เลยโอเคไหมครับ ครับเด็กๆทีนี้เราก็มาถึงการทบทวนแบบฝึก ทีนี้เด็กๆจำได้ไหมว่าแบบฝึกมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะ อ๋อมีการกระโดดสองขา ข้าม marker ครับเรามาดูแบบฝึกที่หนึ่งกันก่อนเด็กก็กระยืนเท้าชิดแล้วก็กระโดดสองเท้า ข้ามไป กระโดดข้ามไป ไม่ยากเลยเสร็จแล้วก็กระโดดกลับด้วย โอเคไม่ยากเลยใช่ไหมแบบฝึกสองขาไปแล้ว มีอะไรอีกนะ กระโดด เท้าชิดแล้วก็เท้าแยกจำได้ไหม เรามาดูกันเลย เท้าชิดเท้าแยกเท้าชิด ไม่ยากเลยเสร็จแล้วก็ทำกลับไป ไม่ยากเลยใช่ไหม มีอะไรครับ นอกจากการกระโดดสองเท้า แล้วก็กระโดดเท้าชิดเท้าแยกไปแล้ว มีอะไรอีกนะ มีกระโดดหนึ่งเท้านะครับกระโดดเท้าเดียวเริ่มเลย พอสุดแล้วก็กลับครับแล้วก็เปลี่ยนข้างด้วย ไม่ยากเลยใช่ไหมโอเคนอกจากกระโดดสองเท้าแล้ว แล้วก็กระโดดหนึ่งเท้าแล้ว ก็ยังมีวิ่งซิกแซกอีก วิ่งซิกแซกทำยังไงนะ ทำพร้อมกันเลย ซิกแซกวิ่งซิกแซก วิ่งหลบ marker ไปเสร็จแล้วก็วิ่งกลับ วิ่งกลับด้วย โอเคไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไป วิ่งซิกแซกเสร็จแล้วมีอะไรอีกนะ กระโดดซิกแซกครับผมลืมไปแล้วมั้ง ไม่ลืมต่อไปกระโดดสองเท้า ซิกแซกนะครับ ฮึบ ฮึบ เสร็จแล้วก็กระโดดกลับ กระโดดสองเท้าไปแล้วก็ต้องมี หนึ่งเท้าด้วยเตรียมตัว ไม่ยากเลยนะกลับตัวครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไป พบกันในแบบฝึกต่อไปโอเคไหมครับ ในแบบฝึกต่อไป เราก็จะมีอุปกรณ์มาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นก็คือลูกบอล เด็กๆจำได้ไหมว่ามาสเตอร์ให้เด็กๆใช้ลูกบอลทำอะไรบ้าง มีการ โยนขึ้นแล้วก็รับ มีการโยนตกพื้นแล้วก็รับ มีการโยนให้กระดอนพื้นแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่โยนกลับมา ใช่ไหมครับ แต่วันนี้มาสเตอร์ไม่มีเพื่อนเลย มาสเตอร์จะมาเล่นคนเดียว มาสเตอร์ไม่มีเพื่อนก็ใช้กำแพงก็ได้ครับเด็กๆก็โยนใส่กำแพงแล้วก็รับกัน เดี๋ยวดูทีนี้ มาสเตอร์ก็ยังไม่มีลูกบอลอีกเหมือนกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ลูกบอลมาแล้วครับ เห็นไหมมาสเตอร์ก็เสกลูกบอลแล้วก็ เลี้ยงลูกบอลไว้บนนิ้วได้ด้วย เห็นไหมเด็กๆก็ไปฝึกกันได้นะครับไม่ยากเลย มาดูแบบฝึกทบทวนแบบฝึกที่หนึ่งนะครับจำได้ไหม โยนบอลขึ้นแล้วก็รับ โยนบอลขึ้นตรงๆ แล้วก็รับ คนไหนโยนได้เก่งก็โยนสูงๆแล้วก็รับ ไม่ยากเลย เห็นไหมเด็กๆทำได้แน่นอน เสร็จแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะ โยนแล้วตกพื้นหนึ่งครั้งใช่ไหมโยนปุ๊บ ตกพื้นแล้วก็เข้าไปรับ โยนปุ๊บตกพื้นแล้วก็เข้าไปรับ ถ้าลูกบอลมันไปไกลเด็กๆก็ต้องเดินตามเข้าไปรับ ถ้าลูกบอลโยนเข้ามาหาตัวเด็กๆก็ต้องถอยหลังแล้วก็รับ เห็นไหมครับโยนขึ้นตกพื้นแล้วก็รับ ไม่ยากเลยต่อไป โยนปรบมือแล้วก็รับจำได้ไหมครับ โยนปรบมือแล้วก็รับ โยนปรบมือแล้วก็รับ เก่งแล้วก็เพิ่มเป็น2 1 2ก็รับ เก่งแล้วก็เพิ่มเป็น3 1 2 3รับ เพิ่มเป็น5เลย1 2 3 4 5เอามาอีกทีนึง1 2 3 4 5เป็นไงล่ะไม่ยากเลยใช่ไหม แต่ฝึกต่อไป กระดอนพื้นหนึ่งครั้งแล้วก็รับเอ๊ะทำยังไงนะ ไม่ยากเลยครับเด็กๆก็โยนไป ใส่กำแพงเด้งพื้นแล้วก็รับ เด็กๆก็โยนใส่กำแพงปุ๊บเด้งพื้นแล้วก็รับนะไม่ยากครับ ฝึกกับกำแพงก็ได้ ฝึกกับกำแพงก็ได้ ไม่ยากเลยใช้การโยนข้างบนจากข้างล่างขึ้นข้างบน ใส่กำแพงแล้วก็รับไหน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ปึ๊บ อีกทีนึง ปึ๊บ ยากไหมครับไม่ยากเลยโอเค ในสัปดาห์นี้ มาสเตอร์ก็ฝากแบบฝึกไว้เท่านี้เป็นการทบทวนแบบฝึกที่เราเคยได้เรียนมาแล้ว เด็กๆอย่าลืม ฝึกเวลาว่างใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการออกกำลังกายโดยใช้แบบฝึกที่มาสเตอร์เคยสอนไป นะครับชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายก็ได้นะครับ สัปดาห์นี้มาสเตอร์ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว สัปดาห์หน้า โรงเรียนจะเปิดแล้วเดี๋ยวเรามาสนุกกันแต่ถ้าโรงเรียนไม่เปิดเดี๋ยวมาสเตอร์จะมีแบบฝึก สนุกสนุกมาให้อีก โอเคไหมครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในสัปดาห์หน้า วันนี้มาสเตอร์ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย